สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft pe กันอีกครั้งนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเออเรามาทำการสร้างไอ้ฟาร์มเหล็กนี้ไปอย่างทุลักทุเลจนในที่สุดเราก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะผมเราจะออกผจญภัยกันสักนิดหน่อยนะผมก่อนที่จะไปทัวร์นรกกันนะครับ ซึ่งเออสิ่งที่ผมอยากจะทำในวันนี้นะผมคืออย่างแรกคือเราจะ ลงไปเก็บเพชรที่อยู่ในรูมหัศจรรย์ตรงนั้นนะผม แล้วก็เราจะตรงไปทางนู้นนะครับ เพื่อไปเอาเออ obsidian ฟรีจากประตูนรกไอ้ผุๆพังๆนะครับแล้วผมก็เพิ่งเห็นตอนตัดคลิปนะว่าเออ ก็ลืมเก็บขวานทองมานะครับ หลังจากนั้นขากลับเราจะไปแวะหอคอยโจรที่อยู่น่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป เรา เราต้องไปซื้อหนังสือ Enchant ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันก่อนดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บในผมของที่ผมฟาร์มเอาไว้คิดว่าเออ น่าจะพอซื้อเอาหนังสือมาด้วย ขายอะไรครับ เออเอ้ย แม่งเอ้ยเสียตังค์หรือเปล่าประโยชน์ จะแค่กดดูเฉยๆนี่ไม่เอา โอ้โห ไปแล้ว ไม่ใช่ โอเคนี่มี Unbreaking ออกมาสองเล่ม เอ่อเบิกเพชรขอเบิกเพชรหน่อยนะครับ มีอยู่เจ็ดเม็ด ได้อะไรบ้างวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆได้ดาบ มันจะได้ดาบแล้วหนึ่งเล่ม เอ่อไม่ไม่ไม่ เอา pickaxe มาก่อนหนึ่งอัน เอ่อ เอา pickaxe มาสองอันเลยก็ได้อะ เดี๋ยวดาบเอาไว้ก่อน มาตีบวกกันดีกว่า ฮึบ เออ เปิดด้วยนี้ก่อน ขุดเร็วไปแล้วต่อไปเป็น อืม ซ่อมของเลเวล ต่อไปเป็นเอ่อ อืมพังยากแค่เวลสองเองเหรอวะ มันหายากนะ ขนาดฟอร์จูนยังได้แค่สองเลย จะหาเวลสามแต่ เวลไม่พออีก โอ้โหดูเลือด ไปฟาร์มเวลแป๊บเดียวเลือดจะหมดหลอดแล้วเวลหมดไปละเราได้มาแล้วนะผมอันนี้เป็น Silk Touch นะผมส่วนนี้เป็น เอ่อ fortune หวังว่าเราจะได้เพชรกลับมาที่คุ้มค่าเลยนะ เดี๋ยวขอเก็บเหล็ก ไปทำชุดเกราะกระดาบหน่อย เก็บมา มี ใส่ไป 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 แล้วก็ใส่ไป ส่วนนี้เดี๋ยวไปโยนทิ้งไปโยนทิ้งน้ำ ชิว โอเคเราลงไปเก็บของเราดีกว่า ทางขึ้นเราอยู่ไหนวะ ไอ้นี่นี่นี่ ไม่ใช่ดิ ทางขึ้นไปข้างบนมันอยู่ไหนวะ เออนี่ดิ โอ้โหขุดอย่างไว ขึ้นไป แล้วก็เออขึ้นไปบนนี้ นี่ ในที่สุด ไปเริ่มจากตรงนู้นก่อนเลยมันจะยังจำได้อยู่ มาดูกันว่าเออ จะโผล่มาสักกี่ก้อน อืมสองก้อน ได้อยู่นะได้อยู่นะ หมดแล้วเหรอ โอเคหมด เอ่อตรงไหนอยู่วะ อันนี้ อุ้ยโอ้โหอุ้ยตรงนี้ ตรงนี้นี่มัน ตรงนี้นี่มัน อุ้ยทีละสองก้อน ทีละสองโอ้โห เรื่อยๆไม่ เฮ้ยรีบหมดจังอ่ะ โอเคเท่านี้ก็เท่านี้ ยังมีอีก มันจะอยู่แถวนี้อีกอันหนึ่ง นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง โป๊ะ ก้อนเดียว โอ้โหใจร้ายจังวะ เดี๋ยวเราไปหาอีกสองที่ที่เหลือก่อน เอ่อ อ่านั่นไงนั่นไงเจออีกแล้ว แล้วก็น่าจะอยู่แถวนี้อันหนึ่งใช่ไหมหูรัวๆอืมรัวๆก้อนหนึ่งอยู่ไหนวะ อ่านี่ไงโอ้โหมันอยู่ข้างๆกันเดินไปทั่วไปหมด เฮ้ย อย่าติด อืม นี่นี่นี่อีกสองอัน โป๊ะ โป๊ะสองก้อนมันอย่างละก้อนเหรอวะ โหจบเลย แย่เลยอย่างนี้ เออเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ สิบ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 แปดว่ะเอาเรื่อง เรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ ในที่สุดก็กลับมาได้สักที แม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนที่ตัวเขียวๆมันจะวิ่งมาระเบิดใส่ เอออยากใช้ธนูว่ะ แต่ธนูเราต้อง เดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้ก่อนดีกว่า เอ่อ ไปซื้อ Infinity มาใส่ธนูก่อน จะยิงได้เพลินๆ โอเค ตอนนี้ของเราเอ่อพอแล้วนะ เรามีธนูเรียบร้อย ธนูเราตอนนี้ยังโหดเลยนะ ใช้เวลาไปหลายชาติมาก กว่าจะอัพเสร็จ เรามี Infinity นะ ยิงได้เรื่อยๆ แถมติดไฟอีก ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ ฝั่งเนี้ย ไอประตูนรกผุพังๆอ่ะ มันน่าจะวางอยู่ฝั่งนี้แหละ ขึ้นไปดี น่าจะตรงอย่างเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ฮึบฮึบ ดีๆนะโซโล อย่าพาผมหลงนะ คุณโซโลคุณอย่าพาผมหลงนะครับ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเออเจอแล้วเจอแล้ว จะขุดกลับไปให้หมดเลย โอเค โอเค ตักกลับมา ตักกลับมา โอเค อือฮึอื้ออื้อ เก็บมา แล้วก็วางไว้ เก็บมา เอิ่ม เรา เริ่มจากไอ้กล่องนี้ก่อนเลย มันมีขวานนี่มันมีขวานทองอยู่ ลืมเก็บไป อืม ที่เหลือ เลาะ เลาะ เลาะให้หมด เลาะให้หมด เออเลาะอันนี้ด้วย เอา เอามาให้หมด obsidian มาด้วย เก็บมา เดี๋ยวไว้ part หน้าเราน่าจะได้ไปนรก เสร็จแล้วก็จะได้ไปเอ่อหา Nether หาแท่งไฟ จะได้ไปโลก The End กันดีกว่า เฮ้ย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  มันยังเหลืออีกเหรอ เอากดมั่วแล้ว เอ่อ อืม นี่เราขุดกันไปแบบนี้เลย โอเค เสร็จแล้วมาเก็บออฟฟิศอื้อ อื้อ แม่งเอ่ย แม่งเอ่ย ได้มาเออสิบแปดอุ้ยพอ เออ ถูกราคายิ่ง obsidian โอเค ตรงนี้เราถือว่าเคลียร์ เคลียร์แล้วแหละ เอาบล็อกนี้ไปด้วย เผื่อไปทำ <laughs> เผื่อไปทำคบเพลิงจำเป็นรอบบ้าน เก็บมา เก็บมา เอาไม้หมด ของฟรี ของฟรีเก็บหมดไม่ต้องไปหาในนรก อืม เก็บเอาจากแถวนี้แล้วกัน อืม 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 ได้มาเท่าไหร่ละ หกสิบสี่ โอเค พออยู่ ฮึบ อึบ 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 เราไปนี่ดีกว่า แคมป์โจร แคมป์โจรสลัด ผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงไปทางเนี้ย ตรงไปสุดทางเลยอะ เราเอา กล่องอันนี้มานี่ก่อน เออ ฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเก็บทีเดียว อืม ฝากเอาไว้ก่อน ฝากเอาไว้ อืม ถ่าน ถ่าน ถ่านเอามานี่ เก็บ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ไอ้ฟางนี่ยังติดตัวมีกันเนี่ย เก็บ เก็บเอาไว้ก่อน เอ่อ ไปอยู่ด้วยกันสิเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไป ป้อมปราการโจรสลัดก่อน ผมว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มันอยู่ตามแม่น้ำเนี่ยแหละ เพราะตอนนั้น ตอน part แรกเราก็เดินมาไม่ไกลนะ จนมาสร้างบ้านตรงเนี้ย น่าจะแถวนี้ เฮ้ย นั่นไง เจอจนได้ พูดถึงเจอพอดี สวัสดีเพื่อน เหมือนฟ้าจะมืด เดี๋ยวเราแวะนอนกันก่อน พวกเองไปอยู่กันทำไมกลางน้ำ แล้วทำไมถึงได้กระตุกแบบนี้ไอ้เวรเอ้ย มา มา พี่ธนูบวกมา อย่าง อย่าง อย่า อย่า อย่ากระตุก อันนะ อันนะ เวนี่ อืม เฮ้ย ทำไมกระตุกแท้ล่ะ เก็บเวล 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 เอาไว้ตีบวก เอ่อ ทุบบอก เออ มันติดอะไรวะ ทุบออก โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปดิ โห ยังจะติดอีก แล้วขวานผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่า อย่าเข้ามา เฮ้ย นี่บ้านกู กูยึดแล้ว นี่บ้านกู กูยึดแล้ว อู้หู อู้หู กันไม่อยู่ แม่งกันไม่ติดสักดอก เฮ้ย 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 เอ้ย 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 ไม่โดนเลย ไม่ไม่โดนสักเม็ดเลย ช่างหัวมันแล้วกัน ปล่อยแม่งยิงไป เราขึ้นมาดูผลประกอบการดีกว่าว่ามี มีอะไรบ้าง แม่งจะมีไหมเนี่ย โอ้โห โล่งเลย เฮ้ย อืม เฮ้ย มีน้ำยามาด้วย ไอ้สำหรับ สำหรับเข้าหมู่บ้านใช่ไหม ทำให้ของในหมู่บ้านถูกลง น่าจะทำนองนั้น เก็บมา เก็บมา โอ้โห โคตรเน่าเลย เออ อืม เก็บมา ของเน่าๆ เอาไม้หมด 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 โอเค ครบถ้วน เราหนีกลับบ้านกันดีกว่า ฮึบ ฮึบ เรามาดูผลประกอบการวันนี้ดีกว่า เปิดมาพบกบ เอ่อ แทบไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เราต้องการมีแค่เออ obsidian อย่างเดียวนะ เราอยากจะได้ เพราะเดี๋ยวเราจะไปนรกกัน เอาของไปเก็บบ้านก่อน เอ่อ obsidian ยี่สิบสองอัน พอแน่ๆ พอสำหรับไปนรก เอา ไม่มี ของที่เหลือเก็บ เก็บ เก็บ ขวานทองเก็บ ที่เหลือถือไว้ โอเคผมสำหรับวันนี้ Minecraft pe ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้นะผม วันนี้เรามาผจญภัยกันเล่นๆ ขำๆสักหน่อยนะผมก่อนที่จะไปทัวร์นรกกันใน part หน้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าหมกอยู่ในหน้าจอมากเกินไป ออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ไปเข้าไป แยกย้าย บ้านใครบ้านมัน มีอะไรไหม มีตบมืออ่ะ